สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับผม อยู่กับน้องมังกรนะครับ วันนี้อาชียังไม่ลงจากบ้านเลยครับ นี่นะครับ พามาดูบรรยากาศ ยามเช้าๆครับผม รดน้ำต้นไม้ครับ ไหนมังกรหันมา ไหน ก่อนครับ โอ้โห หนาวไหมลูก นี่นะครับ ตัวยุ่งของเรานะครับ นี่นะครับ เปียกหมดครับ <laughs> รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้ นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่รีสอร์ทนะครับผม ข้างบ้านของเรานะครับ สำหรับท่านใดสนใจ ห้องเช่ารายวันรายเดือนนะครับ เรามีให้บริการนะครับผม ราคาย่อมเยาครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อโทรมาได้เลยนะครับ อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม บ้านป่าไม้พัฒนาครับ อยู่ติดกับบ้านน้องอาชีเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่นะครับ เข้ามาในซอยประมาณ 150 เมตรนะครับ ก็จะเจอ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ นี่นะครับ ถนนกันทรลักษ์ขุนหาญนะครับ ผ่านหลังโลตัสมาประมาณ 1 กิโลเมตร อยู่ซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาในซอยประมาณ 150 เมตรนะครับ ก็จะเจอรีสอร์ท นี่นะครับ เป็นห้องเช่ารายเดือนก็มีครับ รายวันก็มี ชั่วคราวก็มีนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ ว่างๆจะมาถ่ายให้ชมนะครับผม นี่นะครับ อากาศช่วงเช้าๆ ลูกค้าของเราก็ ออกไปช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเก็บห้องเก็บอะไร นะครับผม ทำความสะอาด กำลังปรับแต่งห้องอีก2ห้องนะครับ รอรับ รายเดือนสิ้นเดือนนะครับ จะเข้ามา ใครที่ต้องการ หรือหาอยู่ก็ติดต่อมาได้นะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศของเรา ร่มรื่นครับ บรรยากาศ ร่มรื่นจะต้นไม้เยอะนะครับ ตรงนี้ก็ทางเข้านะครับ แล้วก็มีข้างในอีก ตอนนี้ก็อยู่กับน้องมังกรนะครับ เช้าๆเดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้วครับ ตอนนี้หนาวมาก หนาวไหมลูก หนาวไหมครับ ป๊าป๊าให้รดน้ำต้นไม้ ไม่ได้ให้รดน้ำเจ้าของ <laughs> นี่ฝั่งนี้ด้วย เอาฝั่งนี้ด้วย ไข้ยังไม่หายเลยเล่นน้ำอีกแล้ว นี่นะครับผม ชอบมากนะครับ น้ำ เย้ยพอแล้วเปียกแล้ว
อันนี้น้ำเงินจ้า
นี่นะครับ ว้ายเปียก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  สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาน้องมังกรไปอาบน้ำก่อนครับผมเราจะเป็นไข้มังกรสวัสดีครับก่อน bye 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 เร็วๆ bye bye เร็วๆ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  bye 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 สวัสดีครับ